สวัสดีครับช่อง Souls Lover นะครับถ้าคุณชอบเกมตระกูลโซเราคือเพื่อนกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นไกด์บทสรุป แบบ 100% ของเกม Dark Souls ภาคที่ 3 นะครับแล้วก็จะเป็นแนวทางพาเพื่อนๆเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับเดี๋ยวมาเริ่มสร้างตัวละครกันเลย แนวทางการไกด์ก็จะทำเป็นรูปแบบเดียวกับเกม Demon Souls Remake Play 5 นะครับที่ก่อนหน้านี้ช่องของเราได้ทำไว้ อันนี้ตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อก็ตั้งที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับผมก็จะตั้งชื่อผมง่ายๆเหมือนเดิม อาชีพเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆเลือกที่ชอบได้เลยนะครับใครชอบอันไหนก็เลือกได้เลยอันไหนนี่ก็จะสมดุลนิดนึง ถ้าอยากตีแรงๆก็แนะนำอันนี้นะครับ Warrior ฟันแรงสเต็งเยอะในช่วงแรกๆชอบอันไหนก็เลือกเลยครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากผมจะเลือกอันนี้นะครับมันตลกดีเลเวล1กระจอกสุดละ ดีแพลบอาชีพชีเปลือย ส่วน Burial Gift ผมจะเลือก Fire Gem นะครับเอาไว้ Infuse อาวุธให้กลายเป็นธาตุไฟ เอาผอมๆหน่อยตลกดี โอเคก็ไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือเตือนบอกตลอดนะครับว่าตอนนี้เราปลดล็อกถ้วยไหนแล้วบ้างแล้วก็ แต่ละถ้วยดำเนินการไปได้แล้วกี่ส่วนนะครับจะได้เล่นตามได้แบบไม่สับสนแล้วก็บริหารอะไรต่างๆถูกนะครับ ชีเปลือย อย่าไปซีเรียสกับเกมโซนะครับ อย่าไปหัวร้อนกับมัน มองความตายให้เป็นเรื่องตลกนะครับจะได้ไม่เครียด ตายในเกมโซเป็นเรื่องปกติครับใครๆก็ตายกัน ผมชอบอาชีพ Deprep มันตลกดี อันนี้คือ Estus Flask นะครับซึ่งเราจะต้องเก็บให้ครบ15อันนะครับเพื่อปลดล็อก ถ้วยหนึ่งเป็นถ้วย Estus Flask ครบ ทุบตัวนี้เสร็จแล้วก็ให้หลบเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน จะมายุ่งกับเรา ตรงนี้จะมี ตัวยิงธนู ตรงนี้จะมีหลบอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ข้างหน้าที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ยจะมีตัวคริสตัลลิซาร์ดขนาดยักษ์นะครับซึ่งถือว่ายากพอสมควรในตอนต้นเกมถ้าใครรู้สึกว่ายากไปเนี่ยจะข้ามไปก็ได้นะครับ ไม่ได้มีผลต่อการเก็บแพลตหรือว่าเนื้อเรื่องอะไร แต่ว่าถ้าชนะก็จะได้Titanite Scale ไว้ตีบวก เอ้านั่นไปกระโดดหลบมา เลยไม่ได้กระชากไส้เลย ดีแท็บก็จะตีเบานิดนึงนะครับ โอ้ เมื่อกี้เข้าใกล้ไปนิดนึง เกือบแย่เลย โอเคก็จะได้ Titanite Scale นะครับ เติมเลือดก่อน แล้วก็จะได้โซ่ตรงหลุมศพอันนี้ชิ้นหนึ่ง ไกด์นี้ผมจะพาเก็บทุกอย่างในเกมเลยนะครับ แบบ 100% เลย แบบสำรวจทุกซอกทุกมุมเลย เอาให้แบบเคลียร์กันไปเลยนะครับ แนวทางการเล่นผมจะเล่นเป็นสาย Quality นะครับ คืออัพ Strength Dex พอๆกันนะครับ เพื่อให้ใช้ได้ดีทั้งอาวุธ ระยะใกล้แล้วก็ธนูนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบสายไหนก็เล่นสายที่ชอบเลยนะครับ ตรงนี้คือ bonfire อันแรกกดสำรวจปุ๊บจะได้1ถ้วยเลย คือถ้วย Enkindle นะครับ แล้วก็พอนั่งพักก็จะได้ Gesture ท่านั่งพักท่าเลส โอเคไปลุยกันต่อเลยครับ ตรงโซนนี้ก็ถือว่าเป็น tutorial mode นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกำลังจะได้เจอกับ บอส tutorial โดนบอสอยู่ในห้องข้างหน้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้มี Titanite Shard ให้เก็บชิ้นหนึ่ง ต้องวิ่งมาจนสุดปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดไปตรงหีบ ศพข้างล่าง แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้จะมี Fire Bomb ให้เก็บนะครับ เดี๋ยวหย่อนตัวลงไปทุบตัวนี้กัน โล่ไม้นี่ก็กันอะไรไม่ค่อยจะได้นะ เมื่อกี้กดกันไว้ก็ยังเสียเลือดนะ Fire Bomb ก็เอาไว้ใช้ขว้างไอ้บอส tutorial ตัวแรกได้นะครับ ถ้าใคร เข้าไปฟันกับมันไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวผม set Fire Bomb ไว้ก่อน เผื่อจะได้ใช้ Estus Flask เนี่ยเราจะแบ่ง ได้นะครับ เป็นสีฟ้ากับสีส้ม สีฟ้านี่ไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ใช่สายแบบว่าเวทเวทหน่อย เดี๋ยวจังหวะที่เราดึงดาบออกมาจากอกบอสเนี่ยก็รีบฟันรัวๆเลยนะครับ เป็นช่วงตีฟรีอยู่ แล้วก็รัวๆเลยครับช่วงนี้ อ้าว ไม่ได้ดึงเมื่อกี้ไม่ได้ดึงดาบ ดึงมาแล้วก็ตีรัวๆเลยครับ โอ้โอ้ เฟสนี้พยายามอยู่ข้างหลังไว้ครับ อยู่ข้างหลังจะไม่ค่อยโดนนะครับ ก็สำรวจบอนไฟก็จะได้ถ้วยอีกถ้วยหนึ่งนะครับ ถ้วย Embrace the Flame นั่งพักแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นทางไปสู่ hub หลักนะครับ บ้านหลักของเกมนี้เหมือน Nexus ของ Demon Soul นะครับ ชื่อว่า Firelink Shrine หรือว่าวิหาร Firelink เดี๋ยวผมพาเก็บของ รอบๆ Firelink Shrine นะครับ แล้วก็ จะพาไปสู้กับ NPC คนหนึ่ง แล้วก็จะจบคลิปนี้ โอ้โหเดี๋ยว ธนูเฉียวหัว นี่ครับทางเข้าแต่เดี๋ยวผมพาเก็บของรอบๆกัน ข้างหน้านุ่นอย่าเพิ่งไปนะครับ จะมีไอ้ NPC ตัวที่ผมบอกอยู่ เดี๋ยวค่อยมาสู้ทีหลัง เดี๋ยวขอเก็บของก่อน โลอันนี้ <laughs> ดีกว่าอันที่เราถืออยู่ เปลี่ยน ตรงนี้จะเป็น Ember นะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่เหมือนกับคล้ายๆกับ Stone of Ephemeral Eye ใน Demon Soul นะครับ เหมือนไอเทมคืนร่างมนุษย์ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นแบบ ร่างติดไฟ จะมีร่างธรรมดากับร่างติดไฟ ร่างติดไฟจะได้ตอนปราบบอสเสร็จ หรือว่ากดใช้ Ember ระวังตกนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเก็บของที่ ข้างบน นี่ เข้ามาใน Firelink Shrine หรือว่า Nexus ของเกม Dark Souls และนี่ก็คือน้องตาบอดอีกแล้ว เจอกันทุกเกมเลย ตรงนี้ให้เราปัก ดาบ ที่ได้มาจาก บอส tutorial เมื่อกี้นะครับ เกมนี้ tutorial ต้องผ่านนะครับ ไม่เหมือน Demon Souls ที่ไม่ต้องผ่านก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะ up level ให้เรานะครับ
I'm I tell the law to
เดี๋ยวค่อยมาอัพเก็บของก่อน แล้วก็ NPC นี่มีตัวนั่งซึมเหมือน
Ah,
Demon Soul ด้วย
when you're not and it have up.
เวลาคุยกับ NPC ก็คุยจนบทสนทนาเขาซ้ำนะครับ มันจะได้เคลียร์ นี่เรา ได้
Don't you think?
Gesture Collab Gesture ท่านั่งคอตก
What a ask it. What ask it?
คนนี้คือป้าขายของ
Apply I and the ashen as is that <laughs> ashen bring with is it knowest that and then ashen bring with is it <laughs>
ถึงตรงนี้ใครไม่มี Fire Bomb อยู่เลยให้ซื้อไป1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแลกอีกาข้างบน อันนี้นะครับ แต่ผมมีอยู่แล้ว ซื้อไว้สักอันหนึ่งนะครับ
Ashen one.
แล้วก็ลุงคนนี้คือลุงตีดาบ blacksmith อังเดร
Well, I as a your toil, let me I am.
ก็คุยกับแกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้ gesture ท่าหนึ่ง
Weapon, but when, but I they so.
กด talk ไปเรื่อยๆนะครับ
They're simple reinforced infusion.
เกมนี้จะเก็บ plat ต้องเก็บท่า
We bring the stone as the purpose and but.
gesture ให้ครบด้วย นะครับ ได้ท่าฮูเล่มา
Ma,
แล้วก็แบบที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถแบ่งว่าจะถือสีฟ้าสีส้มได้นะครับ สีฟ้าเนี่ยอัพ mana สีส้มเอาไว้เติมเลือดนะครับ ผมก็จะเอาสีส้มไว้ก่อนเพราะว่าสีฟ้าไม่ค่อยได้ใช้
Pretty be careful.
แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งลุงข้างบนถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลย ลุงลุดเล็ด ขึ้นไปคุยกับแกก่อน มารายงานตัวกับลุงหน่อย
Oh, that I look if no it's I no a real so I may.
แกจะเป็นคนแรกรับแลกอาวุธบอสนะครับ ที่อาวุธก็คืออาวุธบอสนะครับ อาวุธที่ใช้โซบอสแลก แล้วก็ให้เราขึ้นมาชั้นบนนี้นะครับ ตรงนี้จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งหลังจากนี้เวลาปราบบอสได้แล้วกลับมาที่ไฟลิงเนี่ยให้เพื่อนๆแวะมาสำรวจด้วย มันจะได้ไอเทมยังไว้บรันช์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ แล้วก็เก็บโซ่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีทางที่ขึ้นไปได้โดยการวิ่งไต่ต้นไม้แล้วก็กระโดดไปตรงหลังคาตรงด้านขวานะครับ จะโดดยากนิดนึง ถ้าโดดไม่ได้จริงๆก็ข้ามไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าตอนประมาณกลางๆเกมจะมีทางเปิดให้เรามาจากด้านอื่นได้ มันจะโดดยากนิดนึง เนี่ยมันจะโดดยากครับ ไม่ได้ โอเคได้ละ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเก็บ Crystal Lizard ก่อน ข้างล่างตรงข้างหน้านี่ก็คือ NPC ที่ผมเดี๋ยวผมมาสู้ด้วยนะครับตะลุงชีเปลือย น่ากลัวมาก ฟังเสียงดูมีคนเลือดคนมาสังเวยชีวิต ตรงนี้จะมี Crystal Lizard อยู่ตัวหนึ่ง Crystal Lizard เกมนี้ถ้าใครฆ่าไม่ทันแล้วมันวิ่งหายไปก็กดออกเกมนะครับเข้าใหม่มันจะ reborn ใหม่ แต่ว่ามันจะเกิดแค่ตัวละจุดละครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราฆ่าแล้วมันก็จะไม่เกิดละ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายเมื่อสักครู่ ก็จะมีทางไปแลกอีกาอยู่ตรงกลาง ระวังร่วงนะครับ ตรงนี้คือจุดแรกอีกา ก็เอา Fire Bomb Leaf 1ชิ้น เกมนี้เก็บได้เลยนะครับไม่ต้องกดออก เนี่ยจะได้ Titanite Shard แร่ตีบวก ส่วนอันนี้คือ Estus Shard นะครับเอาไว้อัพจำนวนขวดเติมเลือด ไปอัพที่ลุงอังเดลุง blacksmith แล้วก็ตรงนี้จะมีทางลับอยู่ ก็วิ่งตรงมาแล้วก็โดดลงข้างล่างนี้เลย ตรงนี้จะได้แหวนวงแรกนะครับ อันนี้เป็นแหวนงูสีเงิน เป็นแหวนที่ทำให้ได้โซเพิ่มนะครับเวลาปราบศัตรู เกมนี้ต้องเก็บแหวน107วงนะครับ โคตรเยอะครับ Demon Soul นี่แค่ประมาณไม่ถึง30วง แล้วก็เดี๋ยวมาอัพเลเวลกันครับ กดใช้ soul ที่มี ก่อนเล็กๆ ไม่รู้จะอัพได้กี่เวล
Ashen prid the to Very well, then take no.
แรกๆผมก็จะใส่ Vigor กับ Strength ก่อนนะครับ เพราะว่า เลือดน้อยแล้วก็ตีเบาเหลือเกินอาชีพเนี้ย
Elucidated deep
เอาพอๆกันแล้วกัน
retreating to a darkness beyond the reach of light,
เอาเลือดเยอะหน่อยแล้วกัน
consuming my last. Farewell, Ashen One.
ก็นั่งพักนิดนึงครับ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้เราได้ Estus Charge มานะครับ เราเอาไปอัพที่ลุงอังเดได้
Ah, just what neat.
ตอนนี้ได้5จะแล้วนะครับ จาก 15 มาตรงนี้นะครับ Reinforce
Pretty be careful.
ก็ ไปนั่งพักเพื่อให้จำนวนขวดเลือดมันเพิ่ม เป็น5โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปสู้กับ อีตะลุงชีเปลือย ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ข้ามได้นะครับ ไม่ได้มีผลกับการเก็บแพทเหมือนกัน เราค่อยมาสู้ทีหลังก็ได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่ายากไป มาลุงชีเปลือยมาเจอชีเปลือยหน่อย ถ้าเจอถ้า เอาดาบเข้าฝักอย่างเงี้ยรีบหลบไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เพราะมันแรงครับ ท่านี้อยู่ห่างๆเลยครับ รอแกฟันก่อนแล้วค่อย เข้าไปโจมตี ถ้าอย่างนี้ได้ โอ้โห แรงมาก ดูสิ โดนครั้งเดียว เอ้า โดน แบ็กสเต็ป เอ้ย เดี๋ยว ลุง บอกแล้วว่ายาก โอ้ เดี๋ยว จะตายแล้ว ใจเย็นๆนะครับ โอเค ก็จะได้ดาบคุชิกาตนะกับ ชุดของลุง เอามาใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ ไม่มีอะไรใส่เลย อาชีพแก้ผ้า ชุดชีเปลือย ก็สำหรับคลิปนี้คงจะจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปลุย High Wall of Lothric กันนะครับ วิธีเดินทางไปก็มาที่อันตรงนี้นะครับ ตรงบอนไฟเนี่ย มันก็จะเลือกเดินทางได้ตรง Travel ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ